ฝนตก ก็เลยต้อง ทำ ไม่ให้พริกมันล้ม พอทำเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยเสาที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนปลูกพริกแรกๆอ่ะ ก็ทำเผื่อตรงนี้แล้วค่ะ ดึงเชือกสองเส้นแล้วก็ เอาไว้นี้มามัดไว้ พริกก็จะตั้งตรง ฝนตก ก็ ลมมาก็จะไม่ล้ม กำลังทำอยู่ ส่วนอันนี้นะคะที่ยังไม่ได้ทำ เมื่อคืนฝนตก มันก็จะเอ็นเอียงไปอย่างเงี้ย วันนี้กำลังทำอยู่ คุณลุงกำลังทำ ช่วยกันทำจับคนละ เส้น อันนี้ยังไม่ทำ ก็เอ็นไปเอ็นมาล้ม ระเนระนาดก็มีนะคะ เพราะว่า ยังไม่ได้ทำ ยุ่งพากันมัวแต่ทำอย่างอื่น เนี่ย อันนี้คือทำแล้วมันก็จะตรงเดียวก็คือ ก็ก็ไม่ล้ม พอเข้าสูงขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง กลัวกิ่งหักถ้าฝนตกอีกเราก็ทำอีกเนี่ย แต่มัดไว้อีก ถึงข้างบนเนี่ยเพราะว่าพริกมันจะสูงขึ้นอยู่แล้ว ก็จะทำแบบนี้สองรอบ ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ พริกก็จะไม่เอ็นแล้วตรงเดียวเลย นี่ค่ะ อันไหนมันหักเราก็ตัดออกไป ทำเสร็จแล้วค่ะ